Microsoft ตั้ง Green Software Foundation แก้ปัญหาพลังงานและคาร์บอน สำหรับมูลนิธิ Green Software Foundation นั้นเป็นการที่ Microsoft ร่วมกับ GitHub Accenture ThoughtWorks โดยหลักๆของจุดประสงค์ของมูลนิธิแห่งนี้ มีมาเพื่อดูแลผลกระทบด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมจากอุตสาหกรรม ไอ ที เพราะว่าปัจจุบันการใช้พลังงานส่วนนี้คิดเป็นสัดส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งโลก มีแนวโน้มว่าจะมากขึ้นในระดับ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ในอนาคต และ Green Software Foundation จะอยู่ภายใต้บริษัทลูกของ Joint Development Foundation Project แอล แอล ซี ซึ่งเป็นมูลนิธิของ Linux Foundation และหน้าที่ของมูลนิธิก็คือออกมาตรฐานและก็แนวทางด้านพลังงาน เพื่อดูแลการปล่อยคาร์บอนและการสนับสนุนการวิจัยร่วมกับ partner และสถาบันการศึกษาต่างๆ หวังว่าโลกของเราก็จะดีขึ้นจากมูลนิธิที่เขาตั้งขึ้นมาแล้วกันครับ